ในคลิปนี้เราขอพาทุกท่านมาชมเครื่องจักรโบราณในประเทศไอร์แลนด์ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ นี่เป็นรถตัดหญ้าโบราณนะคะ กว่าจะมาเป็นรถตัดหญ้าที่ทันสมัยหลายยี่ห้อในยุคนี้ ก็ผ่านการพัฒนามาเยอะเลยนะคะ
You hit a stone.
และนี่ก็เป็นรถแทรกเตอร์ตัดหญ้าอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ตัดหญ้าแล้วก็สามารถพ่นใส่กระบะได้เลยนะคะ ดูแล้วนึกถึงรถเกี่ยวข้าวบ้านเราเลยนะคะ และอันนี้เป็นเครื่องโม่หินนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าเขาทำงานกันแบบไหนกัน และอันนี้เป็นเครื่องเลื่อยไม้ที่ใช้คนร่วมกับเครื่องจักรนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปในวันนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ